ออกจากบ้านเข้าป่ามาไกล โลกสดใสชีวิตได้เรียนรู้ เก็บเห็ดป่าเห็ดผึ้งหวาน เห็ดมันปูหญ้าหมอดคลุมอยู่ สีสันสวยงาม เดินไกล ไปตามสายน้ำ ไปมองความงามของพงไพร เก็บเห็ดข้างทานน้ำไหล พื้นป่าฟ้าไกล นั่นแสงตะวัน มาเป็นมาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นดังแดดสายลมเย็น
เมื่อกี้เราไปเช็คป่าแรกแล้วนะคะป่าเห็ดดำไม่มีจ้า
ร่าเริงชัดเจนดังทานตะวัน
เราก็เลยเดินเลยมาอีกฟากหนึ่งนะคะมันมี
เริงร่าชัดเจน
ข้ามถนนสองฟากค่ะพี่น้อง
เช่นทานตะวัน
มาเจอเห็ดเหลืองค่ะ สวยงามเลยจ้า
มาดามบ้านนา
อุ้ย ขาสวยอวบมากเลยค่ะ นี่
แห่งพื้นป่าสวีเดน
อุ้ยแล้วดอกนะคะ
มาดามบ้านนา
ดอกสวยดอกสวย โอ้ย ขอให้ได้ขอให้ได้เนาะ
แห่งพื้นป่าสวีเดน
คือมีคนทักวันเรื่องตัดมีดผิดด้านแล้ววันก็ชอบขำค่ะพี่น้องเวลาวัน
เป็นมาดามบ้านนา
จับผิดด้านอีก
สายน้ำเห็ดป่า
รีบมากก็จับผิดด้านตลอดนะคะ
นั่นแสงตะวัน
เรามีเวลาน้อยค่ะ รีบเก็บค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ channel มาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ เรามาลุ้นป่าเห็ดดำตรงนี้กันค่ะ เป็นป่าเล็กๆนะคะ ช่วงนี้เขาเริ่มยิงสัตว์กันแล้วค่ะแต่วันนะอยากมาป่ามากๆ
เห็ดป่าสวีเดน
แล้วก็อยากทำคลิปด้วย เราก็เลยมาเดินได้แค่นี้นะคะ เขากำลังยิงโซนนี้ค่ะพี่น้องจ๋าฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้วันด้วยนะคะ ไปจ้า คุณสามีดูลาดเราค่ะว่า เขาจะเริ่มมายิงกวางตอนไหนนะคะ
ออกจากบ้านเข้าป่า
แต่เห็นป้ายเขาปิดไว้ปากทางแล้วค่ะ
มาไกล
<laughs> เราก็ยังมาเฮ้ยอยากได้คลิปแหละ พี่น้องจ๋าเป็นกำลังใจให้วันด้วยจ้ะตรงนี้มันเป็นป่าเล็กๆแค่นี้ค่ะ คือ ไม่น่าจะมีใครมายิงกวางตรงนี้ เขาจะต้องเข้าไปลึกๆนะคะ เดี๋ยวเราไปลุ้นเห็ดดำด้วยกันค่ะ ไปเลยจ้าไปเลยจ้า ดูไปสดๆพร้อมกันพี่น้อง ที่ที่มันเคยเกิดนะคะ วันมาเก็บทุกปีเลยค่ะ เกิดมากเกิดน้อยคล้ากันไปทุกปีนะคะ ส่วนปีนี้ก็คือลุ้นเลยจ้า ฝนมันตกมาแบบ ไม่ตรงตามเวลาที่เห็ดต้องการนะคะ นี่มองไม่เห็นเลยค่ะตรงนี้ จุดนี้จุดแรกนะคะ โอ้ย ดอกเล็กๆอยู่เลยพี่น้อง ดอกเท่าหัวไม้ขีดเองค่ะ เดี๋ยววันให้ดูนะคะ นี่จ้าเห็ดดำค่ะพี่น้องจ๋า ดอกเล็กๆเท่าหัวไม้ขีดยังเก็บไม่ได้เลยค่ะ เมื่อกี้เราไปเช็คป่าแรกแล้วนะคะ ป่าเห็ดดำไม่มีจ้า เราก็เลยเดินเลยมาอีกฟากหนึ่งนะคะ มันมีข้ามถนนสองฟากค่ะพี่น้อง มาเจอเห็ดเหลืองค่ะ สวยงามเลยจ้า อุ้ย ขาสวยอวบมากเลยค่ะ นี่ อุ้ยแล้วดอกนะคะ ดอกสวยดอกสวย โอ้ย ขอให้ได้ขอให้ได้เนาะ <laughs> คือมีคนทักวันเรื่องตัดมีดผิดด้านแล้ววันก็ชอบขำค่ะพี่น้องเวลาวัน จับผิดด้านอีก รีบมากก็จับผิดด้านตลอดนะคะ เรามีเวลาน้อยค่ะ รีบเก็บค่ะ อีกจุดหนึ่งค่ะ มันก็เป็นจุดเดิมที่เราเคยเก็บที่วันเคยเก็บนะคะ เกิดที่เดิมตลอดค่ะ อยู่ที่ว่าเกิดมากเกิดน้อยนะคะ ดึงขาหลุดเลย ว้าย เสียดาย ดู อุ้ยพี่น้อง มาเจอดอกเดียวพี่น้องจ๋า โอ้ยใจหายมากเลยค่ะ มันเป็นป่าที่มันเกิดเยอะมากมากๆเลยค่ะ ปีที่แล้วนะคะ วันยังไลฟ์สดตรงนี้ให้ทุกคนดูเลยค่ะ ที่มันจะมี เห็ดดำ ในพงหญ้าด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกัน จุดเริ่มต้นคือมีเท่านี้เองค่ะ จุดเห็ดมันปูข้างถนนยังขึ้นเหมือนเดิมจ้า แต่เห็ดดำพี่น้องไม่มีเลยค่ะ โอ๊ย วันใจหายใจคว่ำหมดเลย อันนี้คือเป็นป่าที่สองที่วันบอกพี่ๆน้องๆนะคะ ว่าเดี๋ยวพามาเก็บ ถ้าไม่มีนี่โอ๊ยแป้วเลยค่ะ หรือว่าปีนี้ไม่ใช่ปีเห็ดดำก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่เห็ดเหลืองนี่ไม่พลาดเลยค่ะ อยู่ที่ว่าเกิดมากเกิดน้อยแค่นั้นเองค่ะ พี่น้องดูเห็ดมันปู ขึ้นเป็นทางค่ะ แต่ว่าดอกเล็กๆนะคะนี่ อันนี้สวย อันนี้สวย ลุ้นกันลุ้นกัน ขึ้นตอนนี้เขาก็จะไม่ได้โตแล้วนะคะ เพราะว่ามันหนาวแล้วจ้า เอ้ามีรอยคนเก็บด้วยนะคะ มีรอยมีดค่ะ คนไทย คนไทย เก็บแบบนี้คนไทยจริงๆนะคะ ฝรั่งเขาจะเอาไปตัดขาที่บ้าน เพราะว่าเขาเก็บนิดเดียวค่ะ เก็บแค่ชิม ส่วนคนไทยเก็บจริงขายด้วยนะคะ เก็บขายค่ะ นี่ แต่เขารอยเขาเก็บคือเก็บไปนานแล้วนะคะ รอยตัดขาแห้งแล้วค่ะ อันนี้แก่แล้วจ้า นี่พี่น้องเห็นซากเขานิดหน่อยค่ะ ที่เราเคยมาเก็บเยอะๆคราวที่แล้วนะคะ ขึ้นแค่นี้เองจ้า <laughs> สองกลุ่ม โอ้ยเนาะ ปีนี้นะคะ หายากจัง นี่ วันยังไม่เจอแบบจุดใหญ่ๆได้เยอะๆเลยนะคะ ปีนี้ ตรงนี้ปีที่แล้วนะคะ พี่น้องจ๋า ใครยังไม่ได้ดูไปดูในไลฟ์สดนะคะ เยอะมาก ไลฟ์สดในป่าเห็ดดำค่ะ ดูปีนี้จ้า คนละเรื่องเลยนะคะ เจอกลุ่มนี้อยู่นะคะ โอ้ย น่าจะไม่ทันค่ะ ดูค่ะ เวลาเจอเขาก็แก่ไปแล้วนะคะ เก็บไม่ได้แล้วค่ะ แก่ไปหมดแล้วค่ะ มาลุ้นสองสามดอกตรงนี้ค่ะ มาเจอเป็นกลุ่มก็แก่เกินไป บางกลุ่มก็เล็กเกินไป ไม่ใช่ปีของเราจริงๆค่ะ เห็ดดำ มาเจอนิดหน่อยนะคะ แต่ภาพไม่เหมือนปีที่แล้วจ้า ลองมาดูกลุ่มนี้ดูค่ะ นี่ อยู่ใต้หญ้าค่ะ ป่านี้ มีบ้างค่ะ แต่ว่าเป็นกลุ่มเล็กๆนะคะ ไม่คุ้มนะคะ พี่น้องจ๋า โอ้ยไม่ได้กรีดเลยจ้า ไม่ได้เห็ดก็ <laughs> มาชมบรรยากาศกันนะคะ พี่น้องจ๋าโอ้ย ฟ้าวมากเลยค่ะวันนี้ เรามีโอกาสเข้าป่าน้อย แล้วเราก็ยัง ไม่ได้เห็ดอีกจ้า ตอนนี้วันกำลังพามาเช็ค จุดเห็ดเหลืองนะคะ ที่มันเคยขึ้นค่ะ พอไม่เห็นเห็ดดำขึ้นก็ ต้องลุ้นเหมือนกันค่ะว่า เห็ดเหลืองจะขึ้นไหม ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะคะ เงียบเลยค่ะ เห็นดอกเดียวนะคะ พี่น้องจ๋า โอ้ยน้อยจังค่ะ ฟาว ลุ้นกันค่ะ เราจะได้กี่ดอก ปีที่แล้วได้เยอะมากจุดนี้ แต่เท่านี้ค่ะปีนี้ อ๋อไม่ใช่เท่านี้เห็นอีกหน่อยค่ะ ขอเอื้อมไปเก็บมาเลยนะคะ ไม่เยอะค่ะ น่าจะได้เท่านี้ละค่ะ แดดตอนเที่ยงนะคะ วันนี้มันเข้าป่าตอนเที่ยงค่ะ แดดกำลังสวยเลยจ้า บ่ายสองก็ไม่มีแสงแดดไม่เห็นพระอาทิตย์นะคะ ยังมีแสงแดดอยู่แต่ว่าไม่เห็นพระอาทิตย์ ได้นิดหน่อยพอทำคลิปให้พี่ๆน้องๆดูจ้า ท้ายฤดูก็เป็นแบบนี้นะคะ แล้วคงไม่ได้เก็บขายแล้วค่ะ วันจะทยอยตากกลับเมืองไทยแล้วนะคะ ดูป่าค่ะพี่น้องจ๋า ไม่มีเห็ดให้ดูก็ ดูป่านะจ๊ะ ป่าสวยมากค่ะโซนนี้ น้ำมันไม่พอค่ะพี่น้องไม่ได้ยินเสียงน้ำไหลเลยนะคะ แต่ได้ยินเสียงหายใจ <laughs> ดังเลยใช่ไหมคะ วันรีบค่ะ เพราะว่า เรามีเวลาอยู่ในป่าน้อยช่วงที่เขาล่าสัตว์นะคะ วันก็ทำเวลาจ้า แต่ตอนนี้มาถึงจุดที่เขาเคยมีเห็ดดำค่ะ วันก็เลยเดินช้าๆให้พี่ๆน้องๆได้เห็นบรรยากาศไปพร้อมกันค่ะ เนี่ยค่ะ จุดตรงนี้ที่เขาเคยมีเห็ดดำ มอสสวยๆ ปีนี้ มิดจีรี มิดจีรีเป็นภาษาบุรีรัมย์นะคะ แปลว่า เงียบกริบ นี่ เจออยู่ 4-5 ดอกค่ะ เงียบกริบเลยพี่น้อง โอ้ยไม่ใช่ปีของเห็ดดำอีกแล้วค่ะ ปีที่แล้วก็ไม่ออกนะคะ ตรงนี้นะคะ สรุปว่า ไม่มีเห็ดจ้าพี่น้อง ยอมแพ้กลับบ้านแล้วค่ะ ยอมแพ้นะคะ นี่ ได้เท่านี้ค่ะพี่น้องค่ะ ได้พอกินเองนะคะ ได้ตามที่พี่น้องเห็นในคลิปเลยวันนี้ แทบจะถ่ายคลิปให้ดูทุกดอกเลยนะคะ เพราะว่ามันไม่ค่อยมี เดี๋ยวเด้อวันก็เดินมาอีกฟากหนึ่ง ดูค่ะ ไม่มีน้ำในลำคลองเลยค่ะพี่น้อง น้ำแบบเบามากๆ น้ำไม่พอ น้ำไม่พอ ปกติจะได้ยินเสียงน้ำแบบไหลแรงเลยนะคะ อุ๊ย หายากๆนะคะ เอาให้หมดเลยค่ะงั้น นี่ <laughs> สองดอกเห็นไหมคะพี่น้องจ๋า โอ้ยดูค่ะ สวยสุดของวันนี้แล้วจ้า นี่ตรงนี้ <laughs> นิดเดียวเองค่ะพี่น้อง โอ้ยดูค่ะ โอ้ยสวยค่ะสวย นี่ได้เท่านี้แหละค่ะพี่น้อง สวย <laughs> สวยเชียว ดึงทีละดอกเลย มีเวลา เดี๋ยวนะคะ มีอยู่ข้างล่างอีกดอกหนึ่งค่ะ นี่ เห็ดดำ ดอกสวยๆค่ะกลุ่มนี้ มาดูเห็ดเหลืองกันจ้า ดูทรงแปลกๆ ดอกเราไม่บานเลยค่ะ อันนั้นไม่สวยแล้วนะคะ ไม่มีเห็ดเราก็ต้องกลับบ้านจ้ะพี่น้อง
ออกจากบ้านเข้าป่า
คู่แฝดเห็ดคันตาเรนนะคะ
มาไกล
เหมือนคนมาทำอะไร
โลกสดใส
นี่เห็นไหมคะ
ชีวิต ได้เรียนรู้
สีส้มๆ สีเขาจะเป็นสีส้มค่ะ
เก็บเห็ดป่าเห็ดผึ้งหวาน เห็ดมันปู
หรือไม่ก็คุณสามีวันนี้แหละช่วยภรรยาเดินเก็บเห็ด
ยาหมอดคลุมอยู่
แต่จะเก็บเห็ดพิษไปให้เรากินนะคะ
สีสันสวยงาม เดินไกล ไปตามสายน้ำ
ไม่มีจริงๆพี่น้องเอ้ย
ไปมองความงามของพงไพร
ผิดหวังอย่างแรง
เก็บเห็ดข้างทานน้ำไหล พื้นป่าฟ้าไกล นั่นแสงตะวัน
มาเจอเห็ดอะไรก็ไม่รู้ค่ะ ตรงทางออกหน้าตาแปลกๆ ถ่ายรูปมาให้พี่ๆน้องๆดูนะคะ หน้าตาแบบนี้
มาเป็น
ไม่กินแน่ๆจ้า
มาดามบ้านนา
กินได้ก็ไม่กินนะคะ หน้าตาแบบนี้ ไม่แน่ใจค่ะว่าเป็นเห็ดอะไรนะคะ
แห่งพื้นป่าสวีเดน
ขออนุญาตเก็บหนึ่งดอกเนาะให้พี่ๆน้องๆดู
เป็นดังแดดสายลมเย็น
มันเกิดใน กองฟางค่ะ กองฟางเก่า
ร่าเริงชัดเจน
อู้ขาใหญ่มาก
ดังทานตะวัน เริงร่าชัดเจน
ให้ชมความงามจ้าไม่กินแน่ๆนะคะ
เช่นทานตะวัน
ไม่เก็บแล้วก็ไม่จับค่ะ ถ้าเราไม่รู้จักนู่นขึ้นเต็มเลยค่ะ
มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน
อันนี้ก็เห็ดอะไรไม่รู้จ้า
มา
อันนี้สีสวยเลยนะคะ
ดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นมาดามบ้านนา
สำหรับวันนี้นะคะวันต้องขอขอบคุณทุกการรับชมทุกกำลังใจ
สายน้ำเห็ดป่า
ที่ให้มาดามบ้านนาสวีเดนด้วยดีเสมอมานะคะ
นั่นแสงตะวัน
เดี๋ยวให้ดูเห็ดจ้า ได้เท่านี้ค่ะพี่น้องขาวันนี้
เป็น
ได้เท่านี้จริงๆโอ้ย
มาดาม บ้านนา
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะสวัสดีค่ะ
เห็ดป่าสวีเดน
บ๊ายบายจ้า
เห็ดป่าสวีเดน ออกจากบ้านเข้าป่ามาไกล โลกสดใส ชีวิตได้เรียนรู้